สัปดาห์ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกบทบาทของกังฟูในรูปแบบดั้งเดิมนะคะ ทั้งผู้ฝึกที่มีความจริงจังทำเอาคนอึ้งอย่างเฉินขั้วรวมไปถึงในบทบาทของกังฟู พัฒนาเพื่อสุขภาพโดยจางปินค่ะ แต่ในวันนี้จะพามาว้าวกันต่อกับอีกหนึ่งบทบาทของกังฟูในยุคสมัยใหม่ ที่ใช้ในแวดวงเกมและภาพยนตร์ค่ะ บนโลกโซเชียลผู้ที่ชื่นชอบกังฟูได้ทำความเข้าใจและได้ลองใช้ศิลปะกังฟูมากขึ้น ทีมงานของ NetEase บริษัทพัฒนาและดำเนินการเกม พี ซี และมือถือออนไลน์กำลังผลิตเกมออนไลน์ที่มีกังฟูเป็นทีมหลัก การจับภาพเคลื่อนไหวโดยนักแสดงกังฟูมืออาชีพจากประเทศจีน เป็นกุญแจสำคัญในเกมกังฟูกวนเลย ผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้มาหลายปี พอใจกับนักแสดงกังฟูมาก
刚才你那个甩的动作力道很棒啊，把棍子都打裂了。真正开拍的时候就是用那个力道，啊，后面甩你就用力，道具打坏没关系啊，我们要的就是你表演那个力道。在过去我们这一代人里面，武侠文化是一个非常成功的主题，所以当我们这一代人长大以后做游戏了，很自然而然就把这个武侠元素带到这个游戏的内容里面来。
ในปี สองพันสอง แนวคิดในการนำกังฟูเข้ามาในเกมทำให้กวนเลยมีโอกาสพัฒนาเกมต่อสู้แบบเรียลไทม์กังฟูเกมแรกของจีนได้ค่ะ แต่ก็มีบางคนตั้งคำถามถึงวิธีการนำเสนอกังฟูในเกม
我们组内有一个人学过武术啊，他就告诉我说：“哎，关磊，你做这些东西都是花架子，真正武术长什么样子你根本不懂。”被他这几句话激了一下之后，我就亲自去学了武术。
ทีมงานของกวนเหลยใช้เทคนิคจับภาพเคลื่อนไหวเพื่อบันทึกทุกการเคลื่อนไหวที่นักแสดงกังฟูแสดง พวกเขากำลังใช้ข้อมูลเพื่อสร้างการเคลื่อนไหวที่แม่นยำของตัวละครทุกตัวในเกม ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถสร้างการเคลื่อนไหวกังฟูที่สมจริงได้ ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง เกมของเขาดึงดูดเยาวชนมากกว่า สิบสอง ล้านคนทั่วโลกให้แข่งขันกัน โดยใช้ทักษะกังฟูของจีนในโลกเกมเสมือนจริง นอกจากจะผลิตเกมแล้ว เทคนิคการจับภาพเคลื่อนไหวยังใช้กันอย่างแพร่หลายในกระบวนการผลิตการ์ตูนกังฟูทั่วโลกค่ะ
嗯，对，砰啪砰啪，每个动作，嗯，力量放出来一点，嗯，来试一下，二三一，进进，砰啪砰啪砰，OK，好，这里反应啊，打完之后，梆一下过来之后，这边脚又一起，当两个手啊，
就这个这个速度就行了。
可以可以。
จางคุณและนักแสดงใช้เทคนิคจับภาพเคลื่อนไหวเพื่อสร้างการ์ตูนแนวกังฟูออกมาค่ะ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาต้องทำยังไงกว่าจะได้ภาพที่สมจริงออกมาค่ะ
老师，剧本再往下拉一点，我看一下后面。一脚扫到摔倒，摔倒在地起来啊，OK 好。
นอกจากนี้จางคุณต้องออกแบบท่าของนักแสดงให้ตรงตามบทอีกด้วยค่ะ
直接补这个特写去了。好，这边一拉，嘣一下啊，用点力哈，当一下，然后这边脚的就棒。好，来录，来一二三，走，慢了，再来一次吧。一二三，走。嗯，好，挺好的。一二三，走，双双。
และในขณะที่กำกับการแสดง จางคุณยังต้องตรวจสอบวิดีโอให้กับโปรดิวเซอร์ด้วย
这个不好看，就是，就是相当于边拉边打这种啊，嗯，对，就最后咱这个，你看你这个有停顿了，嗯，当当走，你看，这这这啊，就相当于胖拉过来之后就直接啊，你你别比划，你就打这里就行了，对对对，你打这里，我找点，我找他脸好了，好，来准备。一二三，走，嗖，OK。
เพื่อให้วิดีโอออกมาดีที่สุด จางคุณในฐานะตากล้องต้องตามจังหวะการแสดงของนักแสดงกังฟูให้ทัน เขามีประสบการณ์ด้านศิลปะการต่อสู้มา ยี่สิบ ปี ดังนั้นการถ่ายทำฉากแบบนี้
OK，过。
จึงเป็นเรื่องง่ายค่ะ
嗯，我把这个刚才拍的素材简单的粗剪一下，给到导演，来看一下整体的连贯性。
ในฐานะผู้กำกับฉาก นอกจากคุ้นชินกับการแสดงท่าทางของกังฟูแล้ว ยังต้องเชี่ยวชาญด้านอื่นๆ เช่น แสง อุปกรณ์ประกอบฉาก และองค์ประกอบการถ่ายทำอื่นๆด้วยเช่นกัน องค์ประกอบทั้งหมดเหล่านี้มีความจำเป็นเพื่อทำให้การเคลื่อนไหวของกังฟูดูสมจริงยิ่งขึ้นค่ะ
我特别喜欢上个世纪九十年代拍的那些武侠片，像徐克导演啊，还有陈晓东这些导演，他们设计的一些动作。
งานอดิเรกของจางคุณคือการถ่ายหนังสั้นกังฟูหลังเลิกงาน ตอนนี้เขากำลังยุ่งกับการปรับอุปกรณ์ประกอบฉากที่สำคัญที่สุดสำหรับการถ่ายภาพครั้งนี้ สายสลิงที่ห้อยลงมาจากเครน สามารถทำให้นักแสดงศิลปะการต่อสู้ดูเหมือนกำลังบินอยู่ในอากาศค่ะ
来，准备，一、二、三，走。
การทำงานเป็นทีมต้องไม่ใช่แค่ว่าทำออกมาให้เสร็จ แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของนักแสดงด้วย
不是，哎呀，我我说的是我接一步，我要我要到这个位置的时候，当跳过来之后，这里再起啊。
好，好。
跳跳一下再起，走。
หลังจากผ่านการซ้อมด้วยกันมาอย่างต่อเนื่อง ทีมเริ่มประสานงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ จางคุนศึกษาและพัฒนาทักษะกังฟูมาหลายปี สี่ท่าหนึ่งกระบวน เป็นส่วนหนึ่งของหมัดวานอนที่จางคุนฝึกฝนมาค่ะ เพื่อที่จะแสดงกังฟูแบบฉบับของตัวเอง จางคุนและเพื่อนร่วมงานอย่างจิ่งเทียน ก็เลยเริ่มถ่ายทำวิดีโอคอนเทนต์สั้น โดยใช้ชื่อว่า Middle Age Kung Fu Dreamers เพื่อให้ผู้ชมจดจำพวกเขาได้ ปัจจุบันพวกเขามีแฟนคลับติดตามมากกว่า แปด ล้านคน ความคิดเห็นต่างๆของชาวเน็ตทำให้พวกเขายังคงสร้างสรรค์คอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับกังฟูอย่างไม่หยุดยั้ง
我们拍个万剑归宗，
可以啊。
可以啊。做几个这种轨道，用钢丝牵着，他这边做动作，同时二十把剑就能飞出来。
嗯，可以。
咱俩去砍竹子，走走走。
จางคุนมักใช้อุปกรณ์ประกอบฉากที่ทำขึ้นมาเอง มาใช้สร้างฉากที่มีเอฟเฟกต์พิเศษในภาพยนตร์ค่ะ
我想用一些传统的方法做这个剑的轨迹，因为通过建模做出来的东西还是非常夸张夸大的。但是我们真实的剑在镜头里表现出来的质感啊，是那个代替不了的。好，来准备来录了啊！一二三，走。对，哎，很好，走。哎，可以。对，好了，好了，好了。走。动，棒，走。好，做动作，江江。
หลังจากตัดต่อเอาสายเบ็ดออก จางคุนก็ได้วิดีโอสั้นที่ภาพเสมือนจริง
我们中国的功夫电影让全世界了解了中国武术，但是呢，中国武术跟功夫电影啊，它是有一些本质区别的。功夫是拿时间一招一式练出来的。
เพื่อให้ทุกคนเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างภาพยนตร์กังฟูและกังฟูจีนมากยิ่งขึ้น จางคุนก็เลยถ่ายวิดีโอสั้นเพื่อเผยความลับเกี่ยวกับกังฟู
功夫片里面有一种很炫酷的钻剑，大家都以为是特效，其实我们有更简单的方法去展示，就是有了这个。
เพียงใช้การเด้งกลับของหนังยางเพื่อทำให้ดาบหมุน จะช่วยควบคุมทิศทางการควงดาบ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาดีอย่างคาดไม่ถึงค่ะ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ในการใช้อุปกรณ์ประกอบฉาก เป็นเบื้องหลังของวิธีการถ่ายภาพ ฉากการเคลื่อนไหวศิลปะการต่อสู้ ที่เรามักจะเห็นในภาพยนตร์ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง มีผู้เข้าชมเกี่ยวกับกังฟูมากกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านครั้ง บนแพลตฟอร์ม TikTok จางคุนหวังว่าคลิปวิดีโอสั้นกังฟูนี้จะทำให้ผู้คนสนใจและหลงรักกังฟูมากยิ่งขึ้นค่ะ แน่นอนนะคะว่าคนจำนวนไม่น้อยในประเทศจีนมีความฝันเรื่องกังฟูค่ะ เช่นเดียวกันกับเผยหลินตาที่เขาฝันว่าอยากจะเป็นนักแสดงกังฟู ตัดสินใจเข้าไปเรียนที่โรงเรียนฝึกทักษะด้านกังฟูตั้งแต่อายุเพียงแค่เจ็ดขวบเท่านั้นค่ะ
因为以前不都讲技多不压身嘛，我就喜欢多学一点东西。你只要在这条路上坚持下去，就早晚就会练好的。
จนถึงตอนนี้เผยหลินตากำลังจะสำเร็จการศึกษาเร็วๆนี้ แต่ความฝันของเขาในการเป็นนักแสดงกังฟูยังไม่เป็นจริง
希望以后在这个影视表演上仔细钻研，一直走下去。
เขาเชื่อว่าความฝันของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจในการฝึกฝนกังฟูทุกๆวันค่ะ
每天早上都五点半，然后起床晨练嘛，就一直在打基础嘛。
การฝึกอบรมในช่วงเช้าประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆมากมาย ให้นักเรียนวอร์มร่างกายเพื่อช่วยลดโอกาสบาดเจ็บในระหว่างการฝึกซ้อม การฝึกขั้นพื้นฐานถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ฝึกกังฟูในทุกขั้นตอนการพัฒนา หลังจากการฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลา ห้า ปี ในที่สุดเผยหลินตาก็ได้เข้าร่วมการแสดงในชั้นเรียน หลังจากฝึกฝนแบบกลุ่มแล้ว เขามักจะฝึกฝนด้วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ
热爱，非常热爱训练，就算累，我也过得学习的特别舒服嘛。
调顺，其他的都没事。彭林达到目前为止已经跟着我五年了，在训练方面是比较刻苦、认真、比较有韧劲的一个孩子。他的这个训练效果超越他的同龄人，超越他，超越他这个同时段的学生。
จากการสอนของโค้ชทำให้หลินตาได้เรียนรู้การใช้อาวุธ แปด ชนิด รวมทั้งหอกคู่และดาบขนาดใหญ่ เมื่อเห็นเขาฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อนๆหลายคนก็เข้าร่วมด้วย ซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมโรงเรียนศิลปะการต่อสู้ ยังคงเข้าเรียนในชั้นเรียนอื่นๆ นอกเหนือจากการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้อันหนักหน่วง การเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมยังเป็นหลักสูตรที่จำเป็นสำหรับพวกเขาอีกด้วยค่ะหลินตารู้ว่าการฝึกฝนทั้งทักษะการต่อสู้และความรู้เท่านั้นที่ทำให้สามารถก้าวไปสู่เวทีที่ใหญ่กว่า และทำให้ความฝันเป็นจริงได้ เช่นเดียวกับเด็กๆที่มีความฝันแบบเดียวกันค่ะ กังฟูของจีนคือวัฒนธรรมและการสืบทอดมรดก ที่ผู้สืบทอดต้องมีการฝึกฝนทักษะอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เก่งขึ้นและมีความเชี่ยวชาญ มาถึงตรงนี้พลอยเชื่อเลยนะคะว่าทุกคนได้เห็นแล้วค่ะว่าวัฒนธรรมกังฟูฝังรากลึกอยู่ในชีวิตประจำวันของคนจีนมากน้อยขนาดไหน ในขณะที่ทั่วโลกก็สามารถที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมกังฟูได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เกิดความประทับใจ เกิดแรงบันดาลใจ และหลงรักกังฟูมากยิ่งขึ้นค่ะ จากเรื่องศิลปะการต่อสู้ของจีนอย่างกังฟูช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้าจะพามาดูการประชุมที่ทั่วโลกกำลังจับตาค่ะ นั่นก็คือการประชุมเต็มคณะครั้งที่สามของคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีนชุดที่ ยี่สิบ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้า ช่วงหน้ากลับมาจับจ้องมองจีนค่ะ